กระติ๊บโพสต์เดือดปมแตงโมถามจิตใจทำด้วยอะไร จากปฏิบัติการค้นหาแตงโมนิดาดาราสาวเจ้าหน้าที่ระดมหาทั่วท้องน้ำเจ้าพระยาถึงรุ่งเช้าก็ยังไม่พบกรณีเมื่อกลางดึกช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มีการแจ้งเหตุหญิงสาวตกน้ำสูญหายภายในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ดเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้ามาตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าวพบเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่งซึ่งภายในเรือมีชายหญิงประมาณ สามถึงสี่ คนกำลังช่วยกันล่องเรือตามหาผู้สูญหายคือแตงโมนิดาดาราสาวล่าสุดเจ้าหน้าที่ค้นกว่าเจ็ดชั่วโมงก็ยังไม่พบล่าสุดนักแสดงสาวกระติ๊บได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ต่ายสายธารอดีตนางเอกและปัจจุบันลุยงานด้านจิตอาสากับมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ไปช่วยค้นหาแตงโมนิดาหลังทราบพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาถึงปมรับบริจาคว่าไม่มีการเรียรายเงินหรือขอรับบริจาคถ้าใครเจอช่วยมาแจ้งไม่มีนะคะถ้ามีก็คือมิจฉาชีพและอีกอย่างตัวต่ายเองซื้อของไม่ได้เอาเงินใครพร้อมข้อความเดือดถามกลับจิตใจทำด้วยอะไรว่าพี่ต่ายสายธารบอกไม่มีการรับบริจาคในการช่วยค้นหาพี่โมนะคะใครเปิดรับบริจาคตอนนี้จิตใจทำด้วยอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ